ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ลองเอารถมา วิ่งดูนะครับ ก็อันนี้ จะเป็นมี่รุ่นสามหกห้านะครับ ตัวนี้จูนมาแล้วนะครับ ล็อกความเร็วนะครับ อันนี้ปลดล็อกความเร็ววิ่งได้ โหมดสปอร์ตก็อยู่ที่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเดิมๆมันจะมาแค่ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้เราก็มาปรับให้เป็นสามสิบนะครับ แต่เพื่อนๆที่ยังอยู่ในประกันนะครับ ก็ต้องดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราปลดล็อกแล้ว มันจะเข้าแอปของมี่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ประกันขาดด้วยนะครับ อันนี้ผมถ่ายนะครับ ก็ใช้ GoPro Max นะครับ ติดไว้ที่ตรงด้านบนของรถนะครับ แล้วก็ ใช้เปิดถ่ายนะครับ แล้วก็ มุมกล้องมันก็จะวนไปวนมานะครับ เพราะว่ามันเป็นสามร้อยหกสิบองศานะครับ อันนี้เราก็ ขับออกไปตลาดนะครับ ก็ไป ซื้อหอยทอดนะครับ ก็เพื่อนๆก็สังเกตความเร็วนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ปรับมาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแค่วิ่งไปซื้อหอยทอดแล้วก็วิ่งกลับบ้านนะครับ ก็ระยะสั้นๆนะครับ ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าช่วงเย็นรถจะเยอะนิดนึงนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูใน Shopee ได้นะครับ ก็ลองหาช่วงโปรโมชั่นนะครับ มีรหัสลดนะครับ ก็จะได้ถูกหน่อยนะครับ สำหรับรุ่นสามหกห้านะครับ ตอนนี้ก็จะปรับปรุงใหม่นะครับ จะชื่อรุ่น วัน เอส แล้วนะครับ สำหรับใครที่ ต้องการจะซื้อนะครับ ก็ดูใน Shopee ได้นะครับ รุ่น วัน เอส แล้วก็ ถ้าจะเอารุ่นที่มันแรงขึ้นอีกหน่อยนะครับ แบตใหญ่นะครับ ก็จะเป็นรุ่น รุ่นโปรนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ดูนะครับ มันจะมีรุ่นที่เป็น โอ อี เอ็ม นะครับ ที่เป็นของเลียนแบบนะครับ อันนี้ก็ มันจะไม่มีรับประกัน แล้วก็ แบตมันจะเสื่อมเร็วนะครับ ก็มันอยู่ที่แบตด้วยนะครับ คุณภาพของแบตจะต่างกัน ส่วนตัวนะครับที่เลือกรุ่นของมี่ก็คืออะไหล่เยอะนะครับ เราสามารถหาซื้ออะไหล่ใน Shopee ได้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเองได้ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งก็เยอะนะครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้อแล้วก็มาแต่งรถได้นะครับ อันนี้ก็มาถึงร้านหอยทอดแล้วนะครับ อันนี้เราจัดการเสร็จแล้วเราก็ ขี่กลับบ้านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ขี่สกูตเตอร์นะครับ ก็อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มีสนับเข่าแล้วก็หมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะวิ่งกลางคืนนะครับ ก็อย่าลืมติดไฟด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ติดไฟ แอล อี ดี ไว้ที่ใต้ท้องนะครับ แล้วก็ติดไฟไว้ที่หมวกนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ แต่ด้านหลังมันจะมีไฟเบรกอยู่นะครับ แต่ว่าเราติดเพิ่มนะครับ เพื่อให้รถ ที่ตามเรามาเห็นชัดขึ้นนะครับ ก็ ดูแลความปลอดภัยของเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับไฟ แอล อี ดี นะครับ ที่เพื่อนๆจะเอามาตกแต่งนะครับ มันก็มีขายอยู่ใน Shopee นะครับ ก็ลอง เข้าไป search หาดูนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ